สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้นุ้ยสิพามากินยำขนมจีนค่ะยำขนมจีนใส่ปลาทูจ้า ผักเฮามื้อนี้ก็สิมี ผักกาดขาวเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มีมะระค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้คลิปนุ้ยนี่บ่มีเสียงอีกแล้วไหมคะ นุ้ยน่าจะลืมแบบว่า ไมค์นุ้ยอาจจะบ่ดีนะคะ เพราะว่านุ้ยบ่ได้เช็กเบิ่งก่อน นุ้ยลืมเสียบไมค์แล้วทีนี้นุ้ยไปเสียบไมค์แล้วบัดทีนี้เวลานุ้ยเฮ็ดออกมาแล้วเสียงเลยบ่มีค่ะ ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปบ่มีเสียงเด้อค่ะก็ฟังไปกับเสียงเพลงกันไปก็แล้วกันค่ะ มากินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นคลิปกินคือเก่าล่ะค่ะ กินกินยำขนมจีนนะคะยำขนมจีนใส่ปลาทูใส่หมูยอค่ะ ยำใส่ปลาทูหมูยอเด้อค่ะนี่ วิธีเฮ็ดเรานี่ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ ก็เราก็ เอาขนมจีนนะคะมาลงแล้วก็แกะเนื้อปลาทูใส่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำกระเทียมดองนิดนึง แล้วเราก็เอาผงชูรสนะคะ ใส่น้ำปลาใส่บีบบักนาวใส่ แล้วก็หั่นหอมใส่ค่ะ หั่นพริกใส่แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะก็เสร็จค่ะ กินมะระเด้อค่ะ กินมะระกับค่ะ กินมะระกับนี่จะ มันสิเข้ากันมากเลยเด้อค่ะนี่กินแบบมะระมันจะขมๆเนาะค่ะเนาะยำขนมจีนเราจะออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนี่มันจะตัดกันค่ะ เวลาเรากินเข้าไปนี่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องลองลองเบิ่งค่ะ ลองไปกินลองเบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องอ่า ความฝันให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องอันโควิดน่ะแหมค่ะ เรื่องเรื่องโควิดค่ะ พอดี บ้านเรานี่เนาะเบิ่งเบิ่งข่าวหลายเนาะค่ะเนาะติดโควิดหลายนะคะ เมืองไทยเรานี่ติดโควิดหลายบัดทีนี้เบิ่งข่าวคักๆนี่พี่น้องเอ้ยเก็บเอาไปฝันเด้ค่ะ ฝันว่าเจ้าของติดโควิดว่าซั่นตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาว่าเจ้าของติดโควิดว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> มีผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้า คิดหลายคิดเรื่องโควิดนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเดะค่ะบ่ได้บ่ได้อยู่แหล่งแบบว่าชุมชนที่คนหลายแล้วก็บ่ได้เป็นแบบว่าบ่ได้อยู่หม้องที่ที่ว่า คนคนเป็นโควิดน่ะค่ะ แต่เราก็ เราก็คิดเนาะค่ะเนาะเราก็คิดหลายจั่งซี้นะค่ะ คือแบบว่าโรคมันหลายน่ะซุมื้อนี้บ่รู้ว่า มันติดกันง่ายนะคะพี่น้อง เราบ่สามารถรู้ได้เนาะค่ะเนาะ เวลาไปตลาดจั่งซี้ค่ะ เวลาเราออกไปซื้อกับข้าวซื้อหยังจั่งซี้เราก็ คือป้องกันเจ้าของล่ะค่ะ ป้องกันเจ้าของเต็มที่ แต่ปานนั้นก็ยังเก็บมาฝันอยู่เดะพี่น้อง ฝันเป็นตุเป็นตาว่าเจ้าของอั่นติดโควิดนำเพิ่นว่าซั้น ป้องกันซุอย่างล่ะค่ะ ก็ใส่แมสใส่หยังทุกทางล้างเจลล้างหยังค่ะ เวลาที่ออกไป เราก็ฉีดสเปรย์ฉีดหยังล่ะค่ะ เวลาไปซื้อของนะคะ เพราะว่ามีลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่บ่อยากอั่น ให้เอาโรคมาติดทางบ้านจั่งซี้นะค่ะ แฮ่งเบิ่งหลาย แฮ่งคิดหลายค่ะพี่น้อง โรคก็แฮ่งหลายซุมื้อนี้ บัดทีนี้ พอแต่คิดจั่งซั้นแล้วเดะค่ะนี่ เวลานอนนอนตื่นขึ้นมาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เจ็บคอก็คิดแล้วเดะว่าเจ้าของติดไปจั่งซี้นะ <laughs> เจ้าของเป็นไปจั่งซี้นะค่ะ นุ้ยก็คิดว่าหลายหลายคน ก็คงจะคิดคือนุ้ยคือกันเด้อค่ะนี่แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันโรคมันหลายเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด ก็มีทางเดียวก็คือฉีด วัคซีนล่ะค่ะพี่น้องก็รอวัควัควัคซีนมาอยู่ค่ะ ก็นุ้ยก็จะไปฉีดคือกันค่ะก็ลงทะเบียนไว้อยู่ค่ะก็รออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ไปฉีดค่ะ พี่น้องก็คือสิฉีดแล้วแม่นบ่ค่ะวัคซีนนี่ ผัก ผักกาดขาวเรานี่พี่น้องก็เป็นอีกผักหนึ่งเด้อค่ะนี่ที่แบบว่ากินแล้วมันอั่น สิเข้ากันดีเด้อค่ะกับอั่น ขนมเส้นเราเนาะค่ะ กับยำเราเนาะค่ะยำขนมจีนน่ะค่ะ กับเนี่ยค่ะ มะระ แต่ว่าเสียทีแต่มันจะแก่ไปจักหน่อยค่ะพี่น้องมันมีในหรอแหมในมันแบบว่าในมันใหญ่แล้ว ก็เลยกินได้บ่ค่อยหลายค่ะ กินได้สองสามอันนี่ล่ะ แต่ว่าผัก ผักชีนี่ก็มักค่ะ หอมค่ะ ผักชีนี่เอามากินกับอันเนี่ยค่ะ บ่ว่าจะกินส้มตำ บ่ว่าจะกินยำ ยำขนมจีน หรือว่าจะกินน้ำขนมจีนนี่ คือผักอันนี้นุ้ยก็มักคือกันเด้อจ้ะนี่ ผักชีนี่ กินแล้วมันก็แบบว่า มันกินเข้าไปมันก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันสิหอมแหม เป็นหอมหอม พี่น้องลองเอามากินลองเบิ่งเด้อค่ะ ผักกาดขาวก็คือกันค่ะ เราก็มาห่อกินเลยค่ะนี่ พัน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 กินเลยค่ะ คลิปนี้เสียดายคักคักเดะพี่น้อง แบบว่าเสียงมันบ่มีน่ะค่ะ คันเสียงมันมีนี่พี่น้องสิได้แบบว่า อีกรส อีกอรรถรสหนึ่งนะคะ มันสิได้แบบว่าเสียงกินเสียงหยังจั่งซี้นะคะ มันสิแบบว่ามันสิรู้สึกว่ามันสิแซ่บคักกว่านี้จั่งซี้นะคะ นี่อะ เสียดายเสียดายเดะพี่น้องแบบว่า มันเป็นแบบว่าเสียงบ่มีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดออกมาแล้วบัดทีนี้ โอ๊ย บ่รู้ว่าจะ จะลงบ่จั่งซี้นะค่ะ ก็เลย ก็เลย เออ เอาตัดสินใจลงไปเลย แล้วเราก็มาแบบว่าเว้าเอาทีหลังจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเสียดายเนาะ นุ้ยก็ว่าหลายหลายคนคงสิเป็นคือนุ้ยอยู่ เพราะว่านุ้ยเป็นหลายเที่ยอีหลีค่ะนี่แบบนี้ แบบที่ว่าคลิปบ่มีเสียงบ่มีเสียงจั่งซี้ค่ะนุ้ย เป็นหลายเที่ยมากเลยค่ะ ก็เลยเอาไว้คลิปหน้าล่ะค่ะพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวแบบว่านุ้ยเช็กอิหยังให้มันดีดีให้มันทุกอย่างน่ะค่ะ อันนี้อะนุ้ยฟ้าวเกินไป มันก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะเช็กทุกอย่างให้มันแบบว่ามีเสียงมีหยังจั่งซี้นะคะเนาะ อาจจะเป็นเพราะไมค์นี่ล่ะจะ ไมค์นี่อาจจะเสีย เพราะว่าครั้งก่อนไมค์เสียนุ้ยก็ไปซื้อไมค์ตัวใหม่มาแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นไมค์เสียอีกเที่ยหนึ่งน่ะค่ะ อาจจะได้ไปซื้อไมค์อีกแล้วค่ะ พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเด้อค่ะนี่ค่ะ ยำขนมจีนนี่แซ่บแซ่บค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายค่ะ อันนี้ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้า